I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
จานจานโก้ห้าหกตัวแล้วเอาไม่
Appreciate my standing, go out of this world
ขึ้น หลุดคือไง
บางอ่านนี่ต่างหาก
and right on time.
หวาย
Oh, never in my life have I seen the sky light up like
ไอ้ลืมผูกตูดไปหมดแล้ว เอาก็เอาลากขึ้นมาก่อน โอ้โห
I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.
นี่ครับทีมงานเรามากันห้าคันนะครับ ธรรมชาติมากๆครับ
กระเดา ดูเหียนจ้ะ นั่นน่ะเว้ย
ครับสภาพบ่อ นี่ครับไต่คม คือ จานจานโก้นี่น้องบอสนะครับแต่จานโก้นี่ คืออะไร ปลากัดห้าหกตัวแล้วเอาไม่ขึ้น หลุดคือไง
ควรพิจารณาแล้วครับ ก็หมาที่ปล่อยออกมาบ่เหลือดิเนาะ เขา
บางอ่านนี่ต่างหาก
เขาบ่เหลือ
หวาย แต่มันโสมันใหญ่โพด ยี่ดิ
เรื่องหมาโหดเนี่ย ไอ้ไผ่บางแก้ว ร้องก็ดีเหมือนกันเนาะ
ได้อยู่ อ้าวอ้าวจานทีนะครับ
ไม่มีพี่มีแต่ครีมนี่ไง
ตัวเอา เราใช้เหยื่อค่ะ
คิปเปอร์
คิปเปอร์จับเลยจับเลย
เหยื่อนี้แหละกิน
คิปเปอร์
กัดตัว
มันคมเลยหลังคม
บีบนี่ดิบีบดิบีบบีบข้างแล้วจับมา ที่หัวเออเออบีบนี่ บีบตามแบนอะเออบีบเลย จับมานั่นแหละ
อุ้ย คุ้มมากเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลยตัวนั้นเอา
ของเรา
เอา ตอนนี้กำลังดุเดือด
รูดรูด รูดจ้างไปแล้ว
ฟ้าไปครับผม
ของเขาหลุดอ่ะ
มันอยู่
จันที ผมมีอะไรจะบอก
หลุดอ่ะ
เบ็ดขาด
เหี้ยหลุด ปีน้ำจัดให้ครับ
อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วย
ใส่ใหญ่ด้วย
มันเกาะข้างมันขึ้นมาแก ทีมไปไหนวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ส่งทีมเหลืองให้ใคร
น่าทีมแดงที่โต๊ะของลุงเลย
ไม่ทีมเหลืองมันแทงได้หรอ ผมผมผมแทง
พี่โจปล่อยคืนเลย
ตัวผมเอาตัวของตัวได้ไซส์อยู่ ของตัวของตัวไม่ได้ไซส์ผมนี่ละ ของผมก็ไม่ได้นะ ของผมไม่ได้เกาะปากมันเกาะข้าง ปลาฟาว อืม ปล่อยเลยไหม เอาเอาเอา ที่ยี่สิบโลอ่ะพักเอายี่สิบโล
กัดดีนะ
สิลูก
น้ำกัดตลอด
ไม่ยอมเลย
ใช่ครับ กัด บางทีอาจจะมาต่อหน้าก็ได้
อ๋อหัว ธรรมดา
ใหญ่อยู่ อ่ะพี่โจใหญ่อะได้อยู่
ได้อยู่ เฮ้ยแต่แต่เนี้ยอันนี้ไม่เอาเลย
ไอ้ โดนถ่ายเดี๋ยวก็ลง
เดือดเลือดพล่านกันเลยนะครับตอนนี้ มาสวนทำไม่ดีโอ้โหทำไงนี่กิ๊บหักเนี่ย เล่นกิ๊บหักเลยเนี่ย โอ้โห อ่อนดอย
หลุดอีกแล้ว
พักเครื่องแป๊บนึงก่อนนะครับ
ได้กี่ตัวเนี่ยคะโก้
พักเครื่องแป๊บนึงก่อนร้อนจัด
ปลายางนะมันกินปลายางจริงนะ
กินปลายาง
ไม่โก้เองอะ
ร้อน หาย มันน่าจะตัวเล็กๆนี่
ตัวโตมี
แต่เป็นลมครับ
หลบลมแป๊บ
ของไม่ดีครับ
นี่เราซื้อใหม่เออแล้วอันนี้ลอก
บอสได้ตัวใหญ่ด้วย
ไหนไหนไหน
นี่ลอกไปซื้อมาใหม่เอาแล้วลอกนะอยู่
ผมไม่ได้ตัวอะไรที่ไรสุด
นี่
บอสกดไปคัน
บอสด้วยเหรอ
โดดแล้วมันจะขาดหลุด เวลามันโดดกดเวลาสาวกดไปคันแล้วทำสายตึงไว้
นี่
เล็กไม่เอา
เล็กไม่ใหญ่ชอบ ก็มาด้วย
เนี่ยบ้านนี้น่าจะมีห้องน้ำอยู่
นะครับ
เจอใช่ละ
ไม่สูงหรือมัน ขอ gripper หน่อยครับ
เฮ้ยหลุดอีกแล้วเหรอ
อ่อนไง
เดี๋ยวคำนี้เลยเป็นไง
เหี้ยย้ำแล้วนะ
ตอนนี้ก็เวลาสิบโมงสิบนาที
นี่นะครับ ดูตัวได้ครับ
มันตอดเฉยๆมันชิมแสดงว่าไม่อร่อย
พี่เทียนนะครับตอนนี้พี่เทียน
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ใครอะ
อะไรมันเป็นยังไง
ขาดเลยพี่
อะไรขาด
ใครอะ
น่าจะสังกะสีนะ
นู่นน่ะ
ฮะ
พักนึงหนูปัก
ทำไมมันขาดอ่ะ
ก็นู่นมีดังแพทไปเลย
ตัว ขาด
เฮ้ยดูไอ้นี่เฮียหน่อย โดนโดนดูไอ้ดูปลาเฮียหน่อย ปิดหน้าลอกหน่อยหนู ได้เปล่า
ได้มาแล้ว
เล็กไม่ใหญ่ชอบ
ไหน ใจเย็นใจเย็น
มันต้องตัวเล็กกว่านี้
ตัวใหญ่ด้วย
มันถึงจะคมเต็มแบบ
แว้นด้วย
นี่ของแท้นี่ดีกว่า ที่ตามหามานานมันจะกินหรือเปล่าวะ
อะไรอ่ะ
ของอันนี้นั่นนี่อเมนโด
ปลาขึ้นมาเช็คดิ เอาเอาลากขึ้นมา ไหนได้ลืมผูกตูดไปหมดแล้ว
ปล่อยก็คืนสู่ธรรมชาติไอ้เหี้ย
โอ้โห เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาลากขึ้นมาก่อนได้ โอ้โห
เยอะป่ะ
โอ้ย
หมดบ่อแล้วมั้งเนี่ย
เราเล่นของใหญ่อยู่นะฮะ
โอ้ยยอดด้วย
ยอดไหม
อย่าให้สายหย่อนอย่าให้สายหย่อน อย่าให้สายหย่อน
ไหนโตโตป่ะโตป่ะไหนชูชูชูหน่อยนะ
อย่าให้สายหย่อนครับผมอย่าให้สายหย่อนครับ
นี่ครับนี่ครับ โชว์ตัวหนะครับ
ไว้ตึงไว้
โตตัวนะครับ
นี่ปล่อยเลย โยนมาเลย
เอาให้น้องบอสเราหน่อย
ต้นกระชังเลยนะ
ที่ ก็ก็ตักให้บอสหน่อย
โอ้โหปล่อยหย่อนเลยปล่อยสายหย่อนเลย
สวยนะครับนี่ฝีมือของบอสเราโอ้โห ไม่ธรรมดา ทีมงานเรากำลัง อือหือ กำลังน้ำเดือดเลยฮะ
เที่ยงอ่ะประมาณเที่ยงกลับ
นี่มาตรงนี้พอดีเลยว่ะ
ไม่วิ่งวันนี้
เอาดิ
เหนื่อยแล้วคงไม่วิ่งหรอกวันนี้
วัดกัน นี่นี่ใครเฮ้ย
ฝั่งนี้กำลังน้ำเดือดนะฮะ ฝั่งนี้กำลังน้ำเดือด
เอาไว้ตัวนี้ไว้
อืม ฝั่งนี้เงียบเหงาครับฝั่งนี้เงียบเหงา
ส่งมายังรู้ป่ะ
เอ๊ะตีตรงนั้นเป็นสิบตีไม่ได้
ครับบรรยากาศครับปลา
ไม่จะสลับให้พี่โก้
แต่สลับนี่ไงอันนี้เอาไปสองตัวแล้วนี่ไม่ให้ผมสองตัวกันนั่นแหละ
พอดีแหละลงเอามาผมเอาสามตัวนี่ ตัวสองอันใส่นี่เลยลุงเอา
เดี๋ยวเราสองออกไปก่อนที่ยังไม่จดอันนั้นเอามารวมกันก่อนอันนั้นจะเอาใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่
เอามาชั่งมาเลยเอามาเลยมาชั่งทีเดียวเลย
เอาป้าจะเอาก็เดี๋ยวพี่เขาจะได้
เอามาเลย
ทีละตัว
เอามาชั่งทีเดียวสามตัว
ช่างเลยช่างเลยเออ
สามตัว
สามตัวนี้
หกโล
หกโลไป
เหลือสี่
ตัดไปเหลือสี่โลอ่ะ
ลง ตัวนี้
สี่โลครับ
สามโลสี่โลแจ๋วเลยอ่ะ
แยกออกไปเลยนะแยกออกไปเลย
เอาป้าจะเปลี่ยน
ได้จะเปลี่ยนสอง
สี่โลไปเท่าไหร่